ให้ดูทะเบียนครับเพราะว่าทะเบียนรถคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษคือคันนี้มันขนผักมาก่อนแต่สักพักไม่ใช่แค่ผักละ มีขนคนมาด้วยอย่างที่พี่เบิร์ตบอกตอนต้นรายการให้เดามาหน่อยคุณผู้ชมคิดว่ากี่คนกี่สิบคนช่วงหน้าเฉลยครับ
ครั้งแรกจัดใหญ่งาน LIMEC Expo 2023 งานมหกรรมแสดงสินค้ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งประกอบด้วยจังหวัดพิษณุโลก ตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย และเพชรบูรณ์ รวบรวมสินค้าผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆที่มีคุณภาพมาจัดแสดงกว่า 200 ร้านค้าภายในงานเพื่อสร้างมูลค่าสินค้าสู่ระดับสากลพร้อมความบันเทิงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังกิจกรรมและโปรโมชั่นจัดใหญ่จัดเต็มตลอด 5 วันพบกันวันที่ 9-13 สิงหาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ฮ.8
LIMEC Expo นะคะเป็นงานมหกรรมจำหน่ายสินค้าของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งที่เรานำสินค้าดีสินค้าเด่นสินค้าที่มีศักยภาพรวมถึงสินค้า GI ในกลุ่มจังหวัดของเราทั้ง 5 จังหวัดไปจำหน่ายที่เมืองทองธานีผู้ประกอบการยังได้พบกับทาง buyer ที่เป็นทั้งผู้ส่งออกผู้นำเข้าแล้วก็ modern trade รายใหญ่ๆที่จะมาเจรจาธุรกิจกันในงานทั้ง 5 วันนะคะผู้ที่มาซื้อสินค้าค่ะก็ยังมีสิทธิ์ได้รับของสมนาคุณทุกวันนะคะ